โอเคนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยวันนี้เราก็กลับมาอีกครั้งกับเกม Minecraft นะครับ เล่น Build Battle อยู่แล้วอ่า Minecraft นี้ผมจะเล่นแต่พวก Build Battle เนาะ ไม่ค่อยรู้ว่าจะเล่นอะไรดี ไม่คงคงจะไม่เล่น Survival ผจญภัยหรอก เรามาลองดูที่หนึ่งกันนะครับ ว่าที่หนึ่งเขาจะสร้างสวยกันสักแค่ไหน อ่า โจทย์นะครับ โจทย์ครั้งนี้ก็คือ คืออะไร <laughs> คืออะไรแป๊บหนึ่ง มันให้สร้างโคมไฟนะ เป็นแบบ ไอ้ตะเกียงวิเศษ ใช่ไหม น่าจะใช่นะ ตะเกียงวิเศษครับ ไม่มีแบบอีกแล้วนะครับ แต่ตะเกียงรู้สึกจะสีนี้ สีทอง <laughs> สีทองมาเลย ตะเกียงนี้สร้างไงดี สร้างให้มันฟุ้งฟิงน่ารักก็พอ ฐานสี่เหลี่ยม ไม่ต้องฐานวงกลมหรอก ฐานวงกลมมันจะใหญ่ไป โอเคครับ แล้วก็ต่อด้วยสี่เหลี่ยมข้างบน สองชั้น ใช่ไหม อ่า เราก็ด้านหน้านี่ครับ แล้วก็ด้านหลัง ถ้าเอาโดยรวมแค่นี้ก็น่าจะเสร็จแล้ว <laughs> เนี่ยครับ ตะเกียงวิเศษนะครับ เสร็จแล้วครับ โอ้โห สุดยอดครับ รวดเร็วทันใจ ไม่ใช่แล้ว ต่อมานะครับ เราตะเกียงก็แค่สิ่งบังหน้านะครับ เราจะสร้างอะไรที่มันได้คะแนนมากกว่านั้นกันนะครับผม คะแนนน่าจะมาจากผีวิญญาณที่ออกมาจากตะเกียง โอเค <laughs> เรามาสร้างกันนะครับ ชึบ ไฮไลท์ ไฮไลท์มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงตัววิเศษที่จะออกมา เพราะผมว่าคิดว่าตะเกียงนี้ก็น่าจะสร้างคล้ายๆกันหมด โอเค เราได้ละ ฮึบฮึบ ไฮไลท์นะครับ ไฮไลท์ อืม เรียบร้อย ค่อยๆสร้างนะครับ อาจจะไม่ค่อยได้พูดมากนะครับ เนื่องจากต้องใช้สมาธิในการสร้างอย่างอย่างที่บอกบอกไปในคลิปก่อนๆเนาะ เคยบอกหรือเปล่าจำไม่ได้ ฮึบ อ่า เราต้องทำให้ตัวมันใหญ่ขึ้นอีกนิดนึง ทำเป็นเป็นควันอย่างเดียวพอไหม เอาให้มันเป็นรูปร่างด้วยเนาะ ให้มันเหมือนกับยักษ์วิเศษออกมา แต่ว่ามันสร้างไงอะยักษ์อะ อืม ต่อมาต้องทำให้มันให้มีหัวก่อน ทำไงดี ไม่ค่อยได้สร้างอะไรพวกนี้ นี่ครับ แล้วก็ใส่หัวให้มัน หัวก็สีเนื้อ สีเนื้อ สีเนื้ออยู่ไหน สีเนื้ออยู่ไหน อยู่นี่ น่า เราได้สีเนื้อแล้วครับ แต่ยังยังเล็กไป ชึบ มีตาดำ อืม ถูกต้อง แล้วก็มีหมวก หมวกแบบหมวกผ้าโมก ผ้าโมก ผ้าโมก ไฮไลท์เลยตรงนี้ <laughs> จะได้คะแนนจากตรงนี้แหละ อ่า เป็นผ้าโมก เรียบร้อยครับ แล้วก็ทำท่ากอดอก ท่ากอดอกเหมือนยักษ์ผู้มีอำนาจพลังเหนือธรรมชาติ อืม <laughs> กอดอกไงดี อ่า ไม่ต้องกอดอกก็ได้อะ ไม่ดีไม่ดี เมื่อกี้สวยละ โอเค เราก็ได้แล้วครับ ต่อมาก็ปรับพื้นให้มันออกมาดูสวยหน่อย พื้นนี้ควรจะเอาลายไหนดี ให้มันดูออกมามีระดับนิดนึง สีนี้แล้วกัน อ่า ถูกต้อง โอเคครับ น่าจะประมาณนี้ แล้วที่เหลือเราก็ใส่แบบเป็นควัน อ่า เป็นควัน ควันแบบฟุ้งฟิ้ง ยักษ์ถือกำเนิดแล้วนะ อะไรประมาณนั้น <laughs> นี่ครับ อย่าให้มันใกล้ตัวมากไป ให้มันออกห่างจากตัวหน่อย ด้านหน้านิดนึง โอเค ยักษ์วิเศษนะครับ <laughs> แต่ตะเกียงเรานี้กากมาก โอเค เราได้อู้ลืมใส่เงาให้ยักษ์ แต่ที่จริงผีมันไม่มีเงา สวยงามครับ ถ่ายรูปเลย <laughs> กลัวไม่ชนะ อ่า เดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับ ว่าใครจะได้ที่หนึ่ง ผมอยากเห็นที่หนึ่งมากเลย นี่อะไรอ่ะ นี่มันกล้องถ่ายรูป อ๋อ นี่ไงยักษ์ เจอยักษ์แล้ว <laughs> แต่อันนี้คือตะ <laughs> ไอ้นั่นคืออะไร นี่ครับ ส่วนใหญ่เขาจะเน้นไฮไลท์กันตรงที่นี่เหมือนกันนะ อ่า โอเค อันนี้สวย ไฮกุด ไฮกุด ยังไม่ epic เท่าไหร่เนาะ อันนี้ก็สวยครับ แต่ยังไม่เสร็จ ให้ ให้ต่ำกว่าเมื่อกี้ เนื่องจากอันเมื่อกี้เราคิดว่าสวยกว่า ผมจะเน้นคะแนนให้คนที่คิดว่าสวยที่สุดเนาะ ส่วนคนอื่น โอ้โห สิทธิ์แพ้ยับเยิน <laughs> แต่ตะเกียงเน่าไปหน่อยนะครับ ไม่งั้นได้รีเจนเลยละ แต่ยักษ์นี้กอดอกเหมือนเราเลย โอ้โห มีตา เมื่อกี้น่าจะชนะนะครับ อันนี้อะไรอ่ะ ไม่รู้ มีบ้าน นี่อะไรอ่ะ เขาให้สร้างตะเกียงกันไม่ใช่เหรอ ตะเกียงวิเศษจงบอกข้าเถอะ ไม่ใช่แล้วนะมันกระจก เอาละครับของเรา นี่ครับ ยักษ์เรานะครับ ยักษ์เราเป็นแบบน่ารักปุ้งปิงมุงมิงกุ้งกิง <laughs> มีตะเกียงด้วย ตะเกียงเราสวย เขาให้สร้างตะเกียงนะ เขาไม่ได้ให้สร้างยักษ์กันนะ หรือเปล่า แต่เราก็สร้างยักษ์เนาะ ตะเกียงเรานี้หนึ่งนาทีก็เหลือเฟือ ฮึบ ไม่มีอะไร เอา normal ไป ให้ความพยายามในการวางบล็อกนิดนึง อ๋อ ตะเกียง ทำไมตะเกียงมันเป็นแบบนี้ มันก็เป็นตะเกียงนะ เออ ใช่ อันเนี้ยตะเกียงเหมือนกัน ที่มันต้องมีด้ามถือ อันนี้ชนะนะครับ <laughs> อันนี้สวยสุด เพราะมันดูเป็นวิญญาณเนาะ อ่า ต้องใช้หัวในการดูหน่อย โอเคครับ อันนี้ชนะดีนะที่ถ่ายรูปไป เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะขอจบเพียงเท่านี้ก่อน ใครที่ชอบ ใครที่อยากติดตามเกมนี้ต่อ หรืออยากติดตามเกมอื่นๆ ก็สามารถกด Subscribe ไว้ได้นะครับ หรือจะกดถูกใจด้วยก็ดี บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย